ขอบคุณมากนะครับ
อุ๊ย พูดไทยได้ด้วย ไม่เป็นไรค่ะคุณมนุษย์ต่างดาว
สวัสดี ฉันชื่อบุริกะวาซิแย บองชูกาลูดีดีบาบา
โอ้ชื่อยาวจัง มีสั้นๆไหมครับ
บุริกะวาซิแย
โอ้ยก็ยังเรียกยากอยู่ดีอะ
งั้น เรียกคุณเอเลี่ยนว่าบลูไหมคะ
ยานฉันพังเยอะเหมือนกันน่ะ แบบนี้ซ่อมเป็นเดือนแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรคุณบลู เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง
พวกเราศูนย์บัญชาการเรียกแล้ว เราต้องกลับกันแล้วล่ะ
แล้วคุณบลูล่ะ
มาด้วยกันสิครับ ยังไงซะ คุณบูก็คงกลับดาวตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ โทษทีนะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเหรอ
คุณบลู ที่นี่คือหมู่บ้านอาเซียนวิลเลจครับ ในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 จึงเกิดการลงนามปฏิญญากรุงเทพขึ้น ที่วังสรานรม
เห็นบ้านทั้ง10ที่ล้อมรอบอาคารข้างล่างนั่นไหมคะ ในตอนแรกสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งมีแค่ 5 ประเทศ คือไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย หลังจากนั้นในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2527 บรูไนก็เข้ามาเป็นสมาชิก ตามมาด้วยเวียดนาม ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ถัดมาอีก 2 ปี ลาวและพม่าก็เข้ามา และน้องใหม่ล่าสุดก็คือกัมพูชาร่วมลงนามเป็นสมาชิกอาเซียนในวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2542 ด้วยค่ะ
ละถึงแล้วครับ
เป็นไงบ้างทุกคน พวกเราเห็นเธอหายไปนานก็เลยเป็นห่วง
พวกเธอควรจะเป็นเพื่อนสมาชิกอาเซียนที่เหลือสินะ
ใช่แล้วครับ แนะนำตัวกันอีกทีนะครับ ผมชื่อสยามมาจากประเทศไทย
ผมชื่อปีเตอร์จากสิงคโปร์ครับ ผมชื่อบูดี้จากอินโดนีเซียครับ หนูชื่อมาเรียจากฟิลิปปินส์ค่ะ
ผมชื่อปี้ปิ๊ดมาจากมาเลเซียครับ
ส่วนหนูชื่อฟอเซียจากบรูไนค่ะ
หนูเกี่ยวมาจากเวียดนามค่ะ
ผมคำสวยมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ
หนูชื่อโมโมมาจากประเทศพม่าค่ะ
ผมน้องใหม่ครับ ตรึมเซียงมาจากประเทศกัมพูชาครับผม
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะฉัน